นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อบุคคลใดได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยาก ย่อมได้ที่พึ่งอันเกษมย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริง เพราะเรื่องราวต่างๆในโลกล้วนไม่มีวันจบ ที่จบต้องจบด้วยจิตภายในเจริญธรรมทุกๆคน ก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราชาวธรรมาย และประชาชนชาวสยามของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ที่พระองค์ทรงขึ้นของราชย์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป วันนี้พวกเราจะได้มาเรียนรู้การฝึกจิต ทำไมเราเรียนรู้การฝึกจิต เราจะสังเกตดู เราบอกว่าเอ๊ะแค่ฝึกจิตแค่นี้เหรอเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ฝึกจิต พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อยู่แล้วบอกว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งมาถามพระพุทธองค์ว่าพระองค์ถ้าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วทำอย่างไรพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะเสื่อม และทำอย่างไรพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนพราหมณ์ในเมื่อพุทธบริษัทสีทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้เจริญให้มากได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละ พระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว และทำอย่างไรถึงจะเสื่อมล่ะก็ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่ได้เจริญให้มากไม่ได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะเสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วเราจะสังเกตดูดีๆว่าเหตุการณ์บ้านเมือง อะไรเกิดขึ้น ขับรถบีบแตรกันนิดหน่อย นะทะเลาะกันแล้ว ตีรันฟันแทงกันแล้วจะฆ่ากันแล้ว มองหน้ากันหน่อยก็ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้อะไร อะไรเกิดเช่นนี้เกิดขึ้นเราจะสังเกตดูกระแสค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่มีตัวหยุดเหรอทุกคนไม่มีสติเหรอทุกคนมีสติอยู่แต่ ที่หลวงพ่อสอนคือ จะสอนให้คนมีสัมปชัญญะคือมีปัญญากำกับสติอีกทีหนึ่ง โจรก็มีสติ เถียงพ่อแม่ก็มีสติ คนกินบ้านกินเมืองก็มีสติ แต่เขาขาดสัมปชัญญะคือตัวปัญญาคือตัวยับยั้งชั่งใจ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ฉะนั้นเราต้องการให้ประเทศชาติมีความสุข บอกว่าเอ๊ะ คนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเขาไม่รู้เหรอรู้ เถียงพ่อเถียงแม่ไม่รู้เหรอรู้รู้ว่าไม่ดีไหมรู้ว่าไม่ดีแต่ทำไมถึงเถียงเขามีสติอยู่แต่ขาดสัมปชัญญะคือตัวปัญญาคือตัวยับยั้งชั่งใจนี่เองฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้การฝึกจิตฝึกแล้วฝึกอีก เรียนรู้แล้วเรียนรู้อีกให้เกิดเป็นวสีคือความชำนาญจะสังเกตดูดีๆว่าทำไมทำไมต้องไปบอกต่อ ทำไมทำไมต้องไปบอกต่อหลวงพ่อสอนแล้วหลวงพ่อบอกว่าอันไปบอกต่อนะทาราแก๊ปหมอปูเป้ไปบอกต่อนะให้ทุกคนไปบอกต่อทำไมถึงต้องบอกต่อเพราะว่าเท่ากับเตือนตัวเอง เตือนตัวตัวเราเองอะไร ยังไม่หลุดพ้นเลยแล้วไปบอกต่อได้ยังไงจะสอนคนได้ยังไง ทำไมจะสอนไม่ได้ สอนให้เขามีที่พึ่งที่เกาะภายในภายในก็จะจะได้เจริญขึ้น เจริญขึ้นเรื่อยๆเจริญขึ้นเรื่อยๆคือให้ทุกคนมีที่พึ่งที่เกาะภายในไม่ได้มากก็ได้น้อย ไม่ได้มากก็ได้น้อยไม่ได้น้อยก็คือแค่กลับมารู้สึกก็พอให้มีที่พึ่งที่เกาะภายในลูกๆหลานๆเด็กตัวเล็กๆเรียนหนังสืออยู่ก็มีที่พึ่งที่เกาะได้ แม้แต่เราจะสังเกตดูในรูปที่ประวัติ เด็กออทิสติกพิการซ้ำซ้อนตาบอดหูหนวก บางคนแขนขาด เขาเอาเท้าเนี่ยแตะขึ้นมาที่กลางหน้าอกเลย แล้วเวลาเขาส่งกระแสกับเพื่อนเขาใช้เท้าส่งกระแส ทำไมเขาทำได้ล่ะ ฉะนั้นวิทยากรแต่ละคนบางทีบอกวันนั้น ไปแต่เช้าเลย นึกว่าจะไปให้กำลังใจน้องๆเด็กที่พิการซ้ำซ้อน แต่กลับไปพอเห็นเสร็จเรียบร้อย ปฏิบัติเรียบร้อย บอกว่าที่สุดน้องๆเนี่ยแหละ เป็น คนที่ให้กำลังใจกับพี่ๆทุกๆคน ที่ไปแม้แต่ตื่นเช้า นี่ไงจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าทำไมเราถึงต้องฝึกจิตฝึกแล้วฝึกอีกและทำไมถึงต้องบอกต่อล่ะอ้าว แล้วเราไม่บอกต่อเรื่องในสิ่งที่ดีงาม และเราจะไปคุยกันเรื่องอะไรล่ะเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องการเมืองหลวงพ่อนี่จะไม่บางคนบอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อไม่พูดเรื่องการเมืองอ๋อหลวงพ่อไม่ได้พูดเรื่องการเมืองหลวงพ่อพูดเรื่องบ้านเมือง บ้านเมืองจะทำอย่างไรดีให้บ้านเมืองมีความสุข น้ำในคลองหลวงพ่อพูดมายี่สิบกว่าปี น้ำในคลองในกรุงเทพสกปรกหรือเปล่า เขาบอกว่าสกปรก ทำอย่างไรถึงจะให้สะอาด ก็หาผู้บริหาร ที่บริหารเป็นมาบริหารก็แค่นั้นเองง่ายๆถ้าน้ำสกปรกล่ะก็แปลว่าบริหารบริหารไม่เป็นก็แค่นั้นเองง่ายๆจะทำไงให้ประชาชนชาวสยามทุกคนมีความสุข ก็หาผู้บริหารบริหารเป็น มาบริหารแค่นั้นเอง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมชุ่มชื่นด้วยน้ำนั้น เด็กนักเรียน คนไทยเก่งๆทั้งนั้น ครู ครูบาอาจารย์ แพทย์พยาบาล ข้าราชการนักวิชาการของเราเก่งๆทั้งนั้น ฉะนั้นเราต้องนำความเก่งของแต่ละคนออกมาใช้ ทำไมถึงเอาออกมาใช้ได้ล่ะส่วนมากคนดีเนี่ย คนดีเนี่ยไม่มีกำลัง คนดีเนี่ยจะเปราะบาง ฉะนั้น ถ้าทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตทุกคนก็จะเรียนรู้ว่า เรามีหน้าที่ทำดีแต่ไม่ยึดติดในการทำความดี เรามีหน้าที่บอก ใครจะทำ ใครไม่ทำมันต้องเป็นเหตุของใคร นะแต่เรามีหน้าที่บอกอย่างเดียวเราไม่ได้มีหน้าที่น้อยใจเสียใจเนี่ยวันนั้นน่ะบอกพ่อแม่แล้วแม่ไม่ทำพ่อไม่ทำไม่เกี่ยวกันก็บอกเรื่อยๆก็เหมือนพ่อแม่สอนลูกอ่ะพ่อแม่ก็สอนเรื่อยๆบอกเรื่อยๆพ่อแม่ยังไม่เห็นบ่นเลยว่าบอกไปแล้วนะเนี่ย บอกไม่จำเลยนะ บางที เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ได้รับฟังรักเราหรือเกลียดเรา รักเราสอนเราหรือว่าเรา สอนเรา แต่ความคิดอะมันชอบบอกว่าโดนว่าโดนด่าความคิดตัวนี้ใช้ไม่ได้แต่เราจะไปใช้ ฉะนั้นนี่แหละเป็นเหตุที่ทำไมเราถึงต้องฝึกจิต นะทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุข จะเล่นอะไรก็เล่นอย่างมีความสุข เมื่อเราเรียนรู้การฝึกจิตเราจะได้เรียนรู้ว่าพระสัทธรรมที่แท้จริงจะไม่เสื่อมก็เมื่อพวกเราเนี่ยแหละได้ฝึกจิตนั่นเองเรามาเรียนรู้การฝึกจิตไปพร้อมๆกันหงายมือไว้ที่หน้าตัก นั่งสบายๆสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งสบายๆผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ เราดูสิตาเรามองอยู่ปกติ ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบ คล้ายคล้ายหัวใจเต้น บางทีเราเอ๊ะอะไรมันกระเพื่อมอยู่ที่กลางหน้าอก นะบางคนบอกเคยเป็นโรคหัวเอ๊ะเป็นโรคหัวใจทำไงดีอ่ะก็กลับมาดูจิต นะเพราะเคยไปสอนที่โรงพยาบาลกรุงเทพเขาโอ้โหเตรียมจะผ่าตัดแล้ว บอกเขาเป็นโรคหัวใจสอนก็ฝึกจิต เขาไม่ต้องผ่าตัดเลยกลับบ้านได้เลย นะ สังเกตความรู้สึกกลางอกไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่จะมีความรู้สึกคล้ายคล้ายหัวใจเต้น ให้รู้สึกไปเรื่อยๆเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับเป็นปรมัตถ์ภายในเป็นไปเพื่อละอาสวะกิเลสภายในมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่สัมผัสได้ คนตาบอดหูหนวก ฝึกจิตได้ สังเกตความรู้สึกกลางอกไว้ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟหลวงพ่อพ่วงให้พ่วงไปแล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้เลยสังเกตความรู้สึกที่มือไว้ กลางอกบริเวณลิ้นปี่รู้สึกไป จะมีกระแสอุ่นๆร้อนๆวุบวุบวับอยู่ที่มือเรา เหมือนมีคลื่นกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา เราเรียกสิ่งนี้ว่าอิทัปปัจจยตาทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นคลื่นกระแสเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน อันนี้ลองขยับมือเข้าช้าๆเหมือนมีแรงดึงดูดไหม เหมือนแม่เหล็กดูดไหม สัมผัสคลื่นกระแสเราเองนะกลางอกบริเวณลิ้นปี่รู้สึกไปเรื่อยๆที่มือรู้สึกไปเรื่อยๆมีคลื่นกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา ตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอก คราวนี้มือนิ่งสักครู่ ตามองมาที่มือหลวงพ่อแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองแม้แต่ดูในจอทีวีก็รับกระแสได้ในทีวี มืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะลองรับคลื่นกระแสดูมืออยู่เฉยนะ มีคลื่นกระแสอะไรวิ่งขึ้นที่มือเราไหม ลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปมีคลื่นกระแสเปลี่ยนแปลงไหม ตาเรามองอยู่ปกตินะความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ คราวนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดูอีกทีซิเราจะจับความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนภายในของเราเองนะ จะสังเกต ยิ่งช้าๆความรู้สึกก็จะยิ่งชัดชัดแปลว่าอะไรละเอียดอ่อนไปเรื่อยๆละเอียดอ่อนไปเรื่อยๆความรู้สึกเนี่ยจะละเอียดอ่อนไปเรื่อยๆคราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตักสบายๆตามองมาที่มือหลวงพ่อแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองลองรับคลื่นกระแสดูอีกครั้งนะ มืออยู่เฉยไม่ต้องขยับ วิธีนี้คือวิธีการนำไปบอกต่อได้เลยนะดูนะคราวนี้หลวงพ่อขยับมือ มีคลื่นอะไรลงไปที่มือเราไหม เราจะบอกออกมาเลยก็ได้นะต่างคนต่างบอกออกมา หลวงลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปต่างกันไหม ต่างคนต่างบอกได้เลยนะ มีกระแสเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเคลื่อนมือเป็นวงกลมต่างกันไหมความรู้สึก เราเรียนรู้ซึ่งคลื่นกระแส กระแสรับส่งถึงกันได้ อยู่นะคราวนี้หลวงพ่อขยับมือขึ้นลง เวลาเราเรียนรู้คลื่นกระแสเราจะได้เรียนรู้ว่าเวลาเราแผ่เมตตากรวดน้ำเราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อกระแสนี่ส่งถึง ส่งถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี จะอยู่ก็ดี ชนะคนอื่นตั้งร้อยตั้งพันจะมีประโยชน์อะไรผู้ใดชนะตนเองได้ผู้นั้นชื่อว่าชนะสงครามมันยิ่งใหญ่ อยู่นะคราวนี้หลวงพ่อเอามือลงต่างกันไหมความรู้สึก มือขึ้นอีกครั้งหนึ่งมืออยู่เฉยนะ เวลามือลงขึ้น ต่างกันไหมเราจับความรู้สึกเราเองไม่เกี่ยวกับความคิดนะการฝึกจิตนี้เขาเรียกว่าให้อยู่กับความรู้สึกภายใน รู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นแต่ความคิดที่สงสัยนี่ก็เรียกว่าวิจิกิจฉาคือความลังเลความสงสัยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อยู่นะต่างกันไหม ให้เรียนรู้ว่าเมื่อเราเรียนรู้การฝึกจิตกระแสมีได้รับส่งถึงกันได้ หงายมือไว้ที่หน้าตัก นั่งสบายๆตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอก สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ เราชาร์จแบตเตอรี่ภายในเราเอง จิตนี่แหละ เขาจะหลุดออกจากร่างได้ จะหลุดออกจากร่างได้ กระทั่งตอนมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ และจากไปแล้วจะหลุดออกไปแบบไหนขึ้นอยู่ที่เรา มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ และสตินี้จะกลายเป็นมหาสติปัฏฐานทันทีเพราะมีปัญญากำกับ สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วน้อมจิตกลางหน้าอกโดยไม่ต้องออกเสียง แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวึบ วึบ วึบไปเรื่อยๆ แผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณห้อง ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ ถึงจะมีเหตุการณ์ต่างๆแต่ทุกคนมีที่พึ่งที่เกาะภายใน ทุกคนก็สามารถ รอดพ้นจากเรื่องราวต่างๆได้ เหตุการณ์ที่จะเกิดก็ต้องเกิด อย่าประมาท แต่ในความมืด ย่อมมีแสงสว่างอยู่ ปลายทางอย่างแน่นอน สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆน้อมกุศลผลบุญนี้ ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัย จวบจนทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล สมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล นึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข ให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้แม่มีความสุข พี่น้อง ญาติสนิทมิตรที่รัก ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศ ท้าวพรหมอินทร์ท้าวจตุโลกบาลทั้งหลาย พระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระพายพระพิรุณพระแม่โพสพ ยักษ์คนทันนาคครุฑ เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศล ในการนี้ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆเรื่องราวต่างๆในโลก ล้วนไม่มีวันจบ ที่จบ ต้องจบด้วยจิตภายใน แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อบุคคลใดได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยาก ย่อมได้ที่พึ่งอันเกษม ย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริง เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะจะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่หลวงพ่อได้แต่งไว้ สามเดือนกับเจ็ดวัน คนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งยานเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย แล้วจากนั้นกลับมาดูซึ่งในจิต ก็ไม่มีความคิดเป็นไฉน สิ่งมาเกาะมาเกี่ยวอยู่ภายใน นั้นสิ้นไปตอนจิตวิมุตติพลัน เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับ ที่ฐานของจิตกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้ามีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด เมื่อเราทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ เราก็จะเห็นว่าความคิดก็อยู่ส่วนความคิด จิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่ความคิด เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ ชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเอง